ายแม่ อุ้ย
สวัสดีค่ะ ห้องซ่อนติ่ง is back ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของพวกเรานะคะ ก็มากับชื่อช่วงใหม่นะคะ
อื
ทุกคนเนื่องจากพวกเราเนี่ยได้หายกันไปนาน
ม
ก็เลยได้ทำการคิดค้นชื่อช่วงใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ทำ react เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อช่วงใหม่เท่านั้น่เอง
ใช
เป็นชื่อช่วงว่าปิดห้อง รีแอค ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
อืม
วงที่เราจะมาทำ react กันก็คือวง ATEEZ นะคะ
อีดอก
ซึ่งนะคะ ATEEZ เนี่ยก็จะ come มาที่ 1 มีนาคมนี้นะคะทุกคน
อือหือ
ซึ่งวันนี้ที่เรามาทำ React กันเนี่ยก็จะเป็น Preview Dance ตางๆ
อ่
ให้ดูก่อนนิดนึงเป็นการแบบ
ืม
spoil จิลิตนะคะ ก่อนที่จะถึงวันจริงให้เรา ATINY ได้ตื่นเต้น และ
เหมือนมา warm ก่อนเนาะ
warm เครื่องให้มันอุ่น
อารมณ์เหมือนแบบมา warm แบบรอ comeback อะไรอย่างนี้
พวกเธอเตรียมตัวเจอกับของจริง ซึ่งทุกคนค่ะดิฉันกรี๊ดมากกับรูป teaser
โอ้แค่รูปปกอะทุกคน
กับกล้ามหน้าท้องของสา มาค่ะ ไม่เสียเวลาเราจะไปดูกันเลยเนาะพี่สาวเนาะ
ใช่ค่ะ
เริ่มกับเพลง I'm The One นะคะ เป็น Dance Preview นะคะทุกคน 1 2 3 นะคะ
อุ้ย อุ้ย
นี่ห้องจะ ทุกคนเราลืมบอกเราได้เมนเพิ่มเป็นอูยองนะคะทุกคน อันนี้ยอสั่งปะ
อุ้ยหล่อมาก
ผมสีชมพู
ตายแม่ อุ้ย แว่นไม่จำเป็นอีกต่อไป
อุ้ยกูแบบหล่อแซ่บไม่ไหวแล้วไหน ยุนโฮลูกหนูอะ
นี่ไง อีดอกยังอึ้งอยู่เลย
อุ้ยแม่ อุ้ยแบบอุ้ยแต่แบบโยซังหล่อมาก
จบแล้วเหรอ
มันเป็นแบบ spoil เฉยๆแม่คือแบบอุ้ยแต่แบบอุ้ยโยซังหล่อมากเลย
เดี๋ยว คือแบบ
เอาหยุดโฆษณา
แล้วคือ
แม่
ฉันยังนั่งอึ้งอยู่ <laughs> ก็คือ แกแกคือกรีดแทนใจฉันไปหมดแล้วคือแบบว่า
อุ้ยแม่
จบแล้วเหรอ
มัน 1 นาทีกว่าเองอ่ะ
ยัง คือแบบยังนะ
อุ้ยแล้วฉันจะคอย MV ได้ยังไง
แล้วคือแบบ แกเมื่อกี้คือฉันไม่ได้กรีดไม่ได้เลยนะ อย่าดมฉันขออย่าดมฉันยังอึ้งอยู่
โอ้ยแม่ หล่ออ่ะ เอาจริงคือทุกคน จำ react ตอนเพลงแต่งได้ไหมทุกคน คือเพลงแต่งอ่ะอันนั้นยอซังเหมือนจะเป็นผมสีทองซึ่งแบบ ในหัวฉันคือ น้องสวยและน่ารักมากแต่แบบ
เออ
I'm the one อ่ะ คือน้องหล่อขึ้นมากอ่ะทุกคน
คือแก พอซานโผล่ขึ้นมาคือแบบว่า
โอ้ ซานคือแบบไม่ไหวมากแม่คือผมมาออกสีชมพูชมพูม่วงม่วงม่วงแล้วก็แบ่บ
ใช แล้วคือ
ซิกแพค
แล้วคือเสื้อครอปนั้นน่ะ ครอปอื้อหือ คือตอนแรกคือฉันมองฮงจุงไงคือเปิดมาที่ฮงจุง
โอ้แต่แบบ
แล้วคือยังอึ้งอยู่แล้วซานก็โผล่ขึ้นมา
ไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้เลยคือช็อกไปเลยเมื่อกี้นี้ไม่รู้จะช็อกอะไรก่อนเอ็ม
จริง เอาจริงแค่1 นาทีกว่าเนี่ยเจ็บคอ
คือ
คือมันเจ็บคอ
ทุกคนฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะช็อก เบื้องหน้าฉันหรือข้างๆฉันดีก็คืออยู่อย่างนี้เลยก็คือกำผ้าอยู่อย่างนี้
ก็คือ อีนี่เป็นค่ะอีนี่เป็นอะไรอะกรีดอะไรอะไรขนาดนั้นอะเออ
คือแบบกรี๊ดแทนใจฉันมากคือแบบ
เฮ้ยทุกคนมันไม่ได้ปะแต่แบบฉันคอยช็อตมินกิโผล่ขึ้นมาแต่เหมือนจะไม่เห็นหรือเปล่า
ยังไม่เห็นมินกี่เลยอ่ะ
ใช่ไหมที่เห็นก็คือมีซานฮงจุงยอซัง
อ่าอ่าใช่
มียองนิดนิดแล้วก็มีจงโฮ
แล้วก็ แล้วก็พี่อะไรนะซองฮวาเหรอโผล่มานิดนึง
ใช่แต่มินเกียแทบไม่เห็นเลยอะ
เออยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อีกรอบได้ไหมพี่สาว
อุ้ยตายนะเราตายนะถ้าเราดูอะคอ
ไม่รอบนี้เราจะเก็บอาการแล้วก็ค้นหามินกิใน คลิปนี้
เอ็ม อ่าโอเค
นะคะทุกคนเราจะมา rerun ดูอีกรอบนะคะเพื่อที่จะตามหามินกิ main อีกคนหนึ่งของเรานะคะโอเคค่ะภารกิจตามหามินกินะคะ1
อ่า
2 3
โอ้มินกี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเราหาก่อน
เอ๊ะ คลิปนี้ไม่มีมินกี่เหรอ ใช่ไหม
โอ้แม่ ไม่มีมินกิหรอ เฮ้ยไม่มีจริงๆ
มินกี่ไปไหนอ่ะ
ก็ว่ามองไม่เห็นเลย
อ๋อ โอ้ยมันไม่ได้เลย โอ้ย แกขนลุกหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยแม่
อุ้ยแก น้องเจาะปากด้วยเหรอ
ไม่รู้ โอ้ยไม่รู้แล้วได้
มินกี่ไปไหนอ่ะ
อุ้ยแบบ โอ้อันนี้คืองงมากว่ามินกีหายไปไหน แกสนุกมากเลย
เออ ตายแล้วจบ
จบ
โอ้ยจบแล้วสุดท้ายจบ
อุ้ยแม่
โอ้ยตายแล้ว
ยอซังอ่ะ
โอ้ยแก
ว่า
น้องมินกี่เราไปไหนอ่ะ
นั่นดิ
มินกี่ไปไหนคะทุกคน
ตามถามพี่โมไหม
ไหมเราควรถามไหม
ไหม กุ้งกิ้งไปหาพี่โมก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสืบแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ฮัลโหล แก เอออ่ะถามในพี่โมใน performance preview ของ ATEEZ เพลง I'm the One อะมินกิหายไปไหนอะ มินกิพักงาน อ้าวพักทำไมอะ เรื่องเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตใจ อุ้ย อีดอกแล้วกูจะพูดกัน เป็นโรควิตกกังวลก็เลยพักงาน อ๋อ คำนี้จะมี7 คน ถึงว่าเมื่อกี้ดูกันก็คือ ไม่เห็นน้องก็เลยดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เกิดความสงสัย ใช่ใช่ก็คือจากที่หายไปนานแล้วแบบไม่ได้หนูต้องทำ ATEEZ อะฉันคือแบบบ่ไหวเด้อสู้ ซิกแพคสู้นั่น
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปหาข้อมูลแล้วก็สอบถามจากพี่โมมาแล้วนะคะ
อ่า
ก็คือได้ข้อสรุปมาว่าใน comeback นี้เนี่ยจะเหลือแค่7คนนะคะก็คือจะไม่มีมินกินะคะเพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพส่วนตัวนะคะทุกคนคำนี้ก็เลยจะเหลือแค่7คนเท่านั้นนะคะ
อ่า เนาะอ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะติดตาม comeback นี้เนาะหลังจากที่เราได้ดู Performance Preview ไปแล้วนะคะก็เกิดอาการที่แบบว่าโอ้ยเพลงมันดีจริงๆนะคะต้องติดตามนะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะไปติดตามเพลงนี้เนาะในวันที่1นะคะวันจันทร์เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ฝากซื้ออัลบั้มแล้วก็ตาม
อ่า ก็คือ อืม อื ม
support ตาม stream เพลงของน้องๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับ่วันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ใช บ๊ายบาย เจอกันวันที่1นะคะ